รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ต่อจากนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูว่าปีที่ผ่านมามีใครกันบ้างที่นำความสุขและความสนุกมาในรายการ และนอกจากผู้เข้าแข่งขันที่เป็นนักร้องแล้ว ยังมีคู่หูคู่หาแถมเป็นครูเพลง ไม่ใช่ใครที่ไหน ครูสแตมและครูมหานั่นเอง และเนื่องจากช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางรายการขอนำเสนอเทปพิเศษเกี่ยวกับเพลงพื้นบ้านไทย สำหรับใครที่จำไม่ได้ว่าสองคนนี้เป็นใคร เราไปดูประวัติพวกเขากันอีกครั้งครับ สแตมและมหาสุดยอดปรมาจารย์ครูเพลงพื้นบ้าน สแตมนายสตานันท์ ครุฑพิเชษฐ์ เป็นหัวหน้าผู้ภาคเจรจาโขน มีประสบการณ์ภาคโขนเฉลิมกรุงมานานนับสิบปี จุดเด่นของสแตมคือการพากโขน เสภาทำนองเสนาะ เฮเรือ ดนตรีไทย และเป็นตลกโขน มหาว่าที่ร้อยตรีอัยเรศงามแชล่ม ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะศิลปกรรมรามคำแหง และเป็นหัวหน้าคณะสวดคฤหัสถ์คณะมหาเทพบันเทิงศิลป์ มหาเชี่ยวชาญเรื่องเพลงพื้นบ้าน สวดคฤหัสถ์ความสามารถทางช่างศิลป์ไทย โดยเฉพาะงานช่างทำหัวโขน และเป็นตลกโขน
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับผมผมชื่อสแตมครับผม
ครับผมชื่อมหาครับผม
แล้วนอกจากเรื่องโขนแล้วยังรับงานอะไรได้อีก
ก็ เพลงพื้นบ้าน
อ่ายังฉ่อยเนี่ยอ่า
ก็เล่นได้
ได้
อ่าไหนลองฉ่อยถึงทีมดาวของเราหน่อยอ
อ๋อทีมดาว
ทีมดาว
่า
เมื่อกี้ก็สงสัยกันอยู่ว่าถามว่าทีมนี้เขาชื่ออะไร
คือว่า
อ่าทีมดาวทีมดาวของ
เอาแบบด้นสดๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออด้นสดไปเลย
เอาสดนะ อ่ะ
เอิงเออโองโอยสวัสดีครับนอว่าทีมดาวมีทั้งหนุ่มก็ทั้งสาวเออว่าหญิงชาย
ชะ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 
มากันวันนี้มีกันสี่คนไอ้ฉันนี่ไม่สับสนนะหนอว่าใครเป็นใคร
อืม
เอาพี่คนแรกกันนี่เขาเป็นนักร้องเขามีเสียงกึกกองเออกังวานใส
เออ ใช่ฟังอยู่
เพลงเขานี่ฉันก็ร้องได้ทุกคำนี่พี่แช่มแช่มรำนี่ฉันยังจำได้
ไม่ใช่
เฮ้ยนานาอาวุธ
เขาชื่อพี่ไทย
อ๋อไม่ใช่พี่แชมป์มีฉันก็อายงอสุดๆอันนี้พี่ไทยธนาวุฒิฉันยังจำได้เออข้าถัดมากันนี่ว่าคนที่สอง
เออ เออ เออคนที่สอง
ผิวพรรณผุดผ่องกันเป็นยองใหญ่
เออ ใครใคร
รูปร่างและก็ว่าหน้าตาผุดผ่องโสภาในฉันน่ารักใคร
อันแน่
ฉันอยากจะไปยืนกันหน่อว่าเที่ยวข้างๆอยากจะเล่นกันลูกข่างกันให้สบายใจ
มันเกี่ยวอะไรกับลูกข่างวะเฮ้ย
ก็ชวนเล่นลูกข่างเฉยๆอ่ะ
แล้วเขาเขาเป็นแชมป์ลูกข่างไง
เปล่าฉันมีลูกข่าง
อ๋อ พี่มีลูกข่าง
ใช่จ้ะ
แล้วอยากมีลูกกับฉันไหม
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย เออยังไม่ครบ
คนที่สองเคยแล้วไหม
เออคนที่สองแล้วต่อ
อ่าอ่า
มาถึงก็ว่าคนที่สามหน้าตาไม่งาม
ไปก็คนอ่า
ข้ามไปอะ
เฮ้ย
ไปคนที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาไปงามตรงไหน
ชอบรักเดียวใจเดียวชอบจ๊ะจ๋าคนเดียว
อ๋อ หายากนะคนคนนี้นะ
ไม่เอาไม่เอา
แน่ ทำไมชอบคนมีแฟนแล้วไอ้ตัวที่สามยังไม่มีแฟนนะ
เออมาชอบไปนี่ดีกว่าทำไม
เอ้า เออชอบ
อย่างพี่นุ้ยเนี่ยเขามีแฟนแล้วเขาก็ไม่ชอบคนอื่นได้ชอบเป็นคนมีแฟนก็
เฮ้ยเรื่องนี้เฮ้ย
พูดอะไรแล้วมึงล่อแหลมแท้
ผมไม่ได้เขากลับไปทะเลาะกันนะ
เออ
อ่า
เออ
ไอ้ที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องจริงเลยไม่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 มีอย่างนี้จริงว่า
ไม่ใช่เรื่องจริงอะฮะ
ข้ามไปข้ามไปไม่เอาคนที่สี่
ข้ามไปข้ามไป
ไปชมเลย
เอา
ดาวเลยดาวเลย
เออเฮ้ยนี่
มาถึงคนที่สี่คนนี้ว่าน่าสนแกไม่ใช่คนชอบกลนะแกเป็นสดใส
เออ อ๋อเป็นคนสดใส
หน้าตาภูมิฐานนะดูสันดานดี
แกเป็นคนละเอียด
เดี๋ยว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 
นิสัย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูนิสัยดี
สันฐานสันฐาน
สันฐาน
อ่า
หน้าตาภูมิฐานนี่ก็สันฐานดี
อย่าลอกสันฐาน เออ
ดูแต่งกายนี่ก็ว่างามหลาย
เออ
แต่งองค์ทรงเครื่องดูน่าศรัทธา
เออ
ดูงามสง่านะเกินก็ว่าใคร บางคนชอบหานะว่าแกบ้าเพราะว่าแกเจนละจาหนอไม่เข้าใจแต่ฉันนะเห็นว่าแกไม่ได้บ้าเลยสักนิดนะพี่ดาวแกไม่บ้าเลยก็สักนิดแกแค่เป็นคนวิกลจริตทั่วไป
เออไม่บ้า เอชาชา
จ้าจ้าจ้าน้อยแม่
อาต่อ
เราอย่ายอมดาว ในฐานะเป็นมือถอยอันดับเอ้ยถอย
ถอยถอย
มือถอย
มือถอย
เราสู้ไปสู้
ไอ้ที่ว่ามาแล้วก็มีเหตุผล แม่หมอหนุ่มหน้ามนสองคนใช่ไหม
ใช่
คนหนึ่งหน้าดีและมีหลักฐานอีกคนสำราญนะดูสุขใสที่ว่าพี่นี้แล้วก็บ้าบอพี่ไม่เคยงอนงอใคร หาได้
อ่า
เอาแล้วเอามาแล้วมาแล้ว
ขอโทษทีแล้วพี่เปี่ยวยานัด อาจจะต้องมีติดขัดบ้างเอาไม่เป็นไร วันนี้มาร้องถล่มดาวแหมมันคนดมกาวสาวๆไม่ให้ ตรงนี้แล้วของพวกผมอยากจะคิดชมลมแล้วก็ไม่ไหวตรงนู้นกรรมการแล้วก็รู้ดีใครเสียงดีๆมาที่นี่ได้แต่ว่าหนุ่มสองคนละมาถึงนี่มาทำแบบนี้ทำดังได้มาดูถูกพวกเราว่าสาวไม่สวยเคยไปดูไหมว่าหวยเก้าสิบล้านใครเอาไป
นี่แล้ววันนี้มาซะขนาดนี้นี่มาร้องเพลงแข่งเหรอครับ
เฮ้อเปล่าครับเฮ้อเปล่าครับ
อ้าว
อยากมาโชว์เฉย
โชว์เฉย
ทุกครั้งที่ครูสแตมและครูมหามาในรายการพวกเขาก็จะมาร้องเพลงพื้นบ้านให้ท่านผู้ชมฟังซึ่งแต่ละเพลงก็จะมาในรูปแบบของวันสำคัญต่างๆไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย เพลงฉ่อยวันสัตว์โลก
เอิงเออเอิงอยวันนี้เราสองคนมากันสองท่านมาถึงรายการ Masterkey
เฮ้ยไอเรื่องทางร้องนี่เราไม่คล้องขัดฉันแข่งร้องกษัตริย์มาทุกวันทุกวี่
เช้าตรู่เราร้องกันเสียจนคอโกงอะแข่งขันกับไอ้โต้งกันตั้งแต่ตีสี่
เฮ้ยหกโมงเช้านะฉันก็ไม่พักแข่งเห่ากะสุนัขหกมาสิบนาที
เอาฝึกต่อกันจนถึงเที่ยงร้องแข่งกันนกเอียงกับเสียงอู้อี
ขั้นพอบ่ายสองร้องแข่งกันมาส่งเสียงออกร่า
พอถึงทุ่มเราก็ไม่เว้นว่างส่งเสียงเป็นช้างเสียจนหางชี้
เฮ้ยพอถึงเที่ยงคืนนะปากชักเริ่มแฉะนี่พอถึงเที่ยงคืนนะปากฉันก็แฉะนะส่งเสียงเป็นแพงพอดี
เอชา เอชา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 
หน่อยแม่ วันสัตว์โลก
สัตว์โลก
สี่ตุลา
ครับผม
สัตว์โลกครับ
ได้ดูเพลงฉ่อยเกี่ยวกับวันสัตว์โลกไปแล้วต่อไปจะเป็นเพลงพื้นบ้านเกี่ยวกับอะไรช่วงหน้าห้ามพลาด